ดู
ไปอย่าเพิ่งไปฝนตก
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ไม่มีมือจะถืออะไรแล้ว เราจะกลับแล้ว เพราะว่าฝนจะตก ดู ดู ดูบรรยากาศ หนองใหญ่ หนูรู้รถ หนูระวังรถ บรรยากาศฝนตกริน ดูบรรยากาศงาน มีม้าด้วย บุญรูนอยู่ไหนก็ไม่รู้ บอกว่ามางานบุญรูน ไม่เห็นบุญรูนเลย ดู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 บรรยากาศ น้องเหมยหน้าเป็นไร สวัสดีค่ะ กดติดตามหนูด้วยนะคะ เยอะๆนะคะ
กดติดตามเยอะๆนะคะ นะคะ เปิดรถฝนตก
กลับกันแล้วนะคะทุกคน มันจะตื่นเลยวะ ดูนางเหมย จ๊ะเอ๊ะ ฝนตกค่ะ กลับแล้ว บ๊ายบาย
ก่อน